พระคาถาเงินล้าน Sampacicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampacicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ ที่มาของคาถาเงินล้าน ก่อนที่อยู่วัดท่าซุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบ เงินร้อยก็หายากสำหรับเงินทำบุญ คาถาวิรัทโยก็ทำไปเรื่อยๆ ต่อมาท่านก็มาหา ก็บอกว่าคาถาบทนี้นะ ที่เขาทำพระวัดพนัญเชิงองค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐาน และเสกด้วยคาถาบทนี้ 3 ปี ท่านให้ดูตัวอย่างวัดพนัญเชิง เงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาอีกปีหนึ่งกำลังบวงสรวง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้นมาประมาณครึ่งปี คนมาทอดกฐินผ้าป่าได้เงินเป็นแสน นี่เห็นชัดนะ แล้วต่อมาอีกปีหนึ่ง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงคาถาวิรัทโย ต่อมาก็จริงๆ เพราะปี 2527 ก็ใช้เงินล้านเป็นเดือน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆ ใจเย็นๆ เวลาว่าไปอย่าไปว่าหวังเอาลาภ คือต้องภาวนาด้วยนะ ถ้าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐาน พอจิตสบายนะต่อเลย เพราะเวลากรรมฐานนี่จิตเป็นฌานใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาฝึกมโนมยิทธิ ออกไปให้ได้นั้น ออกไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ ออกไปได้นี่จิตเป็นฌานสี่ เข้าเขตพระนิพพานได้ จิตสะอาดถึงที่สุด กลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่าง ให้หลับไปเลย คือถ้าจิตสะอาดมากผลก็เกิดเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะ เมื่อปี 2526 ท่านบอกว่าปี 2527 มีอะไรบ้างก็ตุนๆไว้บ้างนะ 2528 จะเครียดมาก การค้าของใครถ้าทรงตัวได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อน อันนี้ท่านบอกว่า ถ้าลูกเราจะจนก็จนไม่เท่าเขา ถ้าพูดถึงผล ฉันก็นั่งดูเรื่อยๆว่า เอ๊ะ เงินแสนมันจะมาได้อย่างไร ภายในปีนั้นปรากฏว่า สมัยนั้นวัดต่างๆ เขายังไม่ถึงหมื่นเลย แล้วต่อมาคาถาเงินล้านก็ต้องว่าต่อ เพราะต่อไปข้างหน้าต้องใช้เงิน พระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องเชื่อ ต้องใจเย็นๆ ไม่ใช่ไปเร่งรัด ถ้าไปว่าแล้วคิดว่าเราต้องรวยนี่เสร็จ พัง ต้องว่าด้วยจิตเคารพ นานหลายปีท่านไม่ยอมเปิดกับใคร ก่อนจะเข้าถึงดีมันต้องเครียด ไอ้ปี 2528 ความจริงมันน่าจะดี แต่ไปไปมามาก็มีสะดุด จุดสะดุดนี่เป็นชะตาของชาติ แต่ยังไงยังไงก็ต้องไปเจอจุดรวยแน่ ถ้าพวกนี้รวยนะ วัดท่าซุงไม่เป็นไร คือว่าหนี้นี่นะ อย่าคิดว่ามันโจ๊ะกันได้เมื่อปี 2530 นะ มันเกินค่าใช้จ่ายเดือนละ2 ล้านเศษ อันนี้ต้องคิด เดือนนี้ก็ตกไปเกือบ3 ล้าน คือ2,900,000เศษ ตอนนี้ท่านให้ฉันเขียนโครงการที่จะทำให้เสร็จในปี 2530 โครงการของท่านจริงๆ มีมาก ท่านย่าก็เคยบอก ท่านบอกว่า ท่านไม่บอกคุณตรงๆหรอก ท่านรู้ใจคุณ ถ้าบอกโครงการทั้งหมด คุณไม่ทำแน่ พระพุทธเจ้าก็รู้คอนะ ไปไปมามา ท่านให้นั่งเขียนตามนี้นะ 12 รายการ ให้เสร็จภายในปี 2530 เลย คิดว่าเงินที่ต้องใช้เป็นพร้อมๆ รายการมากนะลูก ถ้าหากจะถามว่า 10 ล้านพอไหม ก็ต้องตอบว่ามันไม่ได้ครึ่งหลังที่ท่านสั่งทำหรอก วันนั้นก็ขึ้นไปที่กระต๊อบฉัน ไปถึงกระต๊อบก็ปรากฏว่าสมเด็จองค์ปัจจุบันประทับอยู่ที่นั่น และท่านพระเจ้าแม่ให้นามว่ามัสรี หรือพิมพา ไปที่อเมริกา ท่านบอกฉันแม่คุณเหมือนกัน ฉันเคยเป็นแม่คุณ ถามว่าชื่ออะไร ชื่อมัสซี แล้วคุมมาตั้งแต่อเมริกา เวลานี้ก็ยังคุมอยู่ ก็ไปกราบเรียนถามท่านว่า คำสั่งที่สั่งให้ทำมันเกินวิสัย แค่อาคาร300ห้องจากพ.ศ.นี้ไปจนถึงพ.ศ. 2530 มันก็เสร็จยากเหลือเกิน และอีกหลายรายการ มันก็ใหญ่ทั้งนั้น ท่านแม่มัสซีก็บอกว่า เอาอย่างนี้สิลูก ขออำนาจพระพุทธานุภาพ ก็เลยหันไปกราบพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่า ได้ ฉันต้องช่วยเธอ แล้วต่อมาเดินเล่นในบริเวณกระต๊อบของฉันเล็กๆ มันมีถนนหนทางใช่ไหม ก็ปรากฏว่าเดินไปเดินมา สมเด็จองค์ปฐมก็เสด็จมาเดินด้วย ท่านบอกว่าสภาพของพระนิพพานมันเป็นอย่างนี้นะ คนที่ถึงพระนิพพานแล้ว กิจอื่นก็ทำไม่มี มันเป็นอย่างนี้นะ เวลานี้เราเดินกลางบริเวณ พวกเราทั้งหมดลองนั่งดูสิ มันจะมีอะไรไหม ที่มันเป็นที่นั่งไม่มีเลย พอนั่งปุ๊บ ไอ้เตียงต่างมันมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เลยคุยไปคุยมา ท่านก็เลยบอกว่า งานที่ฉันสั่งต้องเสร็จทันปี 2530 ท่านย่ากับแม่ศรีก็ขึ้นไป ท่านย่าบอกว่าอำนาจพระพุทธานุภาพก็มีแล้ว พระสังฆานุภาพก็มีแล้ว พรหมานุภาพกับเทวานุภาพก็ช่วยแล้ว แต่ว่าถ้าบรรดาลูกหลานมันยากจน และปี 2528 มันจะเครียด ขอพรพระพุทธเจ้า ขอคาถาสักบท ขอให้ลูกๆหลานๆใช้เถอะ ให้อนุมัติ ความจริงคาถาเฉพาะนี่จะให้ใครไม่ได้เลย ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปพิมพ์แจก และก็ให้มันทำด้วยความเคารพ ฉันไม่ยืนยันว่าคนที่ไม่เคารพฉันจะมีผล จำให้ดีนะ จึงขอให้ทุกคน ถ้าได้รับคาถานี้ไป ให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ต่อนนี้ไปก็จะอ่านคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน และให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าคาถาทั้งหมดนี้จงปรากฏอยู่ในใจของเรา ลาภผลต่างๆ ให้ปรากฏแก่เราตามที่พระองค์ทรงต้องการนะ นึกถึงท่านนะ สัมปจิตฉามิ คาถาสนองกลับ นาสังสิโม นาสังสิโม คาถาพระพุทธกัสสปะ บทแรก พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แต่เขามาบอกว่ามีผลแน่นอน คือว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน บอกว่าให้ได้หมด บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหะติ เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติจฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้าย บทที่เจ็ด เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ พระปัจเจกพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อพ.ศ. 2533 เป็นภาษาโบราณ แต่เทียบกับภาษาไทยอ่านได้อย่างนี้ เป็นคาถามหาลาภ มีผลยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้ต้องสวดเป็นบทเดียวกัน บูชาเรื่อยไปเรื่อยไป การบูชา ถ้าบูชาเฉยๆ มันเป็นเบี้ยต่อไส้ อย่าลืมนะ เวลาสวดมนต์แล้วให้สวดคาถานี้เก้าจบเท่าเดิมนะ และเวลาภาวนานอน ภาวนาก็ได้ว่าไปเรื่อยๆ ไปจนกระทั่งหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาต่อจากกรรมฐานนอนก็ได้ ใจสบายๆ นะ บางทีเผลอๆ ฉันก็ต้องว่าของฉันเรื่อยไปเรื่อยไป คาถาเงินล้านนี่ มาให้เมื่อปีฝังลูกนิมิต ท่านบอกว่างานข้างหน้าจะหนักมาก หลังจากนี้เป็นต้นไป เงินจะใช้มากกว่าสมัยที่สร้างโบสถ์ อย่าลืมนะ เวลาว่างๆ นั่งนึกก็ได้ เดินไปก็ได้ ไม่ได้ห้ามเลย ให้มันติดใจอยู่อย่างนั้น ให้ถือว่าเป็นกรรมฐานไปในตัว เพราะพระคาถาที่พระพุทธเจ้าบอกทุกบท ก่อนจะทำต้องนึกถึงท่าน ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน
ขอบคุณที่รับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ